มโนคนเรียนครับจากคำถามที่ว่าใบเพสลาดคืออะไรนะครับ ใบเพสลาดก็คือใบที่ไม่อ่อนและ ไม่แก่จนเกินไปนะครับก็เรียกใบเพสลาดนะครับ เหมาะสำหรับการที่จะสะสมอาหารในช่วงนี้นะครับบางคนทำ1ชุดใบ บางคนทำ2ชุดใบ หรือบางคนทำในฤดูก็คือ3ชุดใบนะครับแต่เราเน้น ของผมนี่คือเน้น2ชุดใบนะครับ ส่วนทางใบนะครับ ผมเน้นนะครับ NPK ตัวกลางตัวท้ายสูงนะครับ บวกด้วยแคลเซียมโบรอนบวกด้วยแมกนะครับ ซึ่งจะเริ่มสะสมอาหารตั้งแต่ใบเป็นฝักดาบนะครับ ใบเป็นฝักดาบ แล้วใบเพสลาดจนใบเข้มนะครับ
อันนี้ระยะใบเพสลาด
ระยะเพสลาด
ก็สะสมไปเรื่อยๆจะฉีดสาร
ไปเรื่อยๆนะครับ จะฉีดสารหรือไม่ฉีดสารก็ได้นะครับ ในการสะสมอาหารนะครับ ตั้งแต่ไฟใบเป็นฝักดาบ ใบเริ่มขี้ใบเริ่มกลางเนี่ยแล้วจนเป็นใบเนี่ยครับเป็นใบเพสลาดเนี่ยจนใบเข้มเนี่ยนะครับ เป็นการสะสมอาหารที่ดีเนี่ยทำให้ต้นไม้เนี่ยเขาจะเป็นการปรับ CN ratio ทำให้ต้นไม้ออกดอกที่ดีนะครับ
โดยใช้
โดยใช้
NPK ตัวกลาง
NPK ตัวกลางตัวท้ายสูงนะครับ
ฝากด้วยครับ
ฝากติดตามด้วยครับมโนโคตเรียนครับ